โอโตะ name
ไอโตะ ลูกคลองตัน
ฮะ
ไอโตะ ลูกคลองตัน
ไอโตะลูกคลองตัน ไอโตะ where you from you come from ประเทศ Japan Japan
Japan。
เย Japan Japan you knock อ่ะ win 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 หมัด โอ้ไหน ไหนไหนหมัดไหนหมัดไหนหมัดไหนโอ้โอ้ไอโตะ
ไอโตะ
โอ้โห โอ้โห you speak Thai speak Thai ได้ you speak Thai
ใช่
ได้เหรอ พอได้ไหม อ๋อ no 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 you speak Japan
Japan あ、
Japan
日本のみんな応援ありがとうございました。
อ่า
みんなの応援のおかげで勝つことができました。これからも頑張るので応援お願いします。
อ่า โอ้โหรองวัดมือตึมเลย โอ้ very good very good very good เออนี่ไอ เดี๋ยวซ้อมที่ไหนเนี่ย เดี๋ยวนั้นเอาพี่หลวงเข้ามาหน่อยพี่หลวงพี่หลวงน้องซ้อมเด็ดรัดเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โห เมื่อกี้หมัดน็อก
เตะขา
เขาเป็นมวยเตะขาเหรอ
ผมก็ต่อยหมัด
แล้วเขาเป็นมวยยังไงอะไรยังไงครับนี่
ก็ส่วนมากต่างชาติเขาจะถนัดเรื่องหมัดแล้วก็เตะขาที่เราก็บอกว่าให้
โอ้
ครับปรับปรุงเตะขา
โอ้บอกเตะขา
น้องเขาก็ทำได้เมื่อกี้ครับ
โอ้เขา
เพราะเรา train มา
train มาเลย พี่หลวงเขาอายุเท่าไหร่เนี่ย
อายุ น่าจะ
โยโอน
16ครับ16
16 ปี โอ้เขามีสถิติการชกยังไงวะเนี่ยเขาทำไมเขาโหดกระดอกกระเดี่ย
ก็ ถือว่าในประเทศเขา ก็มีระดับ
เหรอ
หนึ่ง
โอ้ทำไมเขาถึงมาชกมวยไทย
ชอบมวยไทย
ทำไมเขาถึงมาชกมวยไทยทำไมเขาไม่
เขาชอบ
ไปเล่นไอ
มวยเขาชอบ
ชอบมวยไทยใช่ไหม
พี่น้องเขาอีกสองคน
ไหนนี่เหรอโอ้
เดี๋ยวมีรายการเหมือนกันครับ
โห เหรอไหนไหนไหน
เดือนหน้า
ไอผมทองผมทองมานี่ผมทองมานี่
เขามีรายการหมดเขามีรายการ
ผมทอง ผมทองนี่เป็น พี่เป็นน้องเขาเนี่ย
อันนี้เป็นน้อง
เป็นน้องเหรอผมทองก็ชกมวยไทยเหมือนกัน
ชกมากันมีรายการกลางเดือนหน้า
ชก มีอะไรกันเลย เหรอโอ้โห นี่ที่ค่ายดิ สอนนักมวย ญี่ปุ่นเป็น ลูกคลองตันใช่ไหมฮะใช้สีเสื้อลูกคลองตัน
ใช่ ใช่ลูกของกัน
โอ้โหพี่หลวงดูอนาคตน้องไงนี่เขา
ก็ไปเรื่อยๆครับ
เรื่อยๆใช่ไหมโอ้โหเอาโอ้โห
ฝากติดตามด้วยครับฝากติดตาม
ฝากติดตามไว้นะพี่หลวงนะเอา
ครับ
you speak Japan Japan Japan
Yeah, Japan. Japan. Ah, okay.
โอเคโอเคโอเค you speak อ่ะตบท้ายหน่อยตบท้ายหน่อย speak Japan อ่ะ
応援ありがとうございました。
อ่า
これからも頑張るのでお願いします。
โอเคありがとう
ありがとう。
ありがとうโอเคโอเค。